สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นี่เดี๋ยวเราเดินตรวจการนะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับเมื่อกี้ ทานข้าวกับช่างใหญ่เสร็จ แล้วก็พูดคุยทักทายกันนิดหน่อยนะครับ หลังจากคุยกับช่างใหญ่นะครับผมก็เดินมาดูความเรียบร้อยนะครับ บริเวณด้านหน้าลานองค์ปู่แล้วก็แถวแถวบริเวณหมู่บ้านนะ บ้าน YouTube ป้าคำใสกำลังปิดร้าน <coughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย บรรยากาศรอบเย็นนะรอบดึกรอบดึกสามทุ่มละ เดินดูความเรียบร้อยนะครับบริเวณรอบๆองค์ปู่อากาศค่อนข้างเย็นนะครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม อากาศค่อนข้างที่จะเย็นช่วงดึกช่วงค่ำนะครับ กลางวันจะร้อนนะครับกลางวัน กลางวันจะร้อนตกเย็นมาก็จะหนาวนะครับ นี่หน้าลานปู่ตรงโดมนะครับตรงนี้ก็เหตุการณ์ก็ปกตินะครับเหตุการณ์ปกติ รถก็สัญจรไปมา ยามคืนก็จะทิ้งช่วงทิ้งระยะหน่อยเนาะกลางวันก็จะเยอะหน่อยนี่บรรยากาศสดๆเรียวๆครับที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับผมก็เดินดูความเรียบร้อยนิดหน่อยเนาะก่อนที่จะเข้าไปพักผ่อนนี่สวยงามมากนะครับให้ เอฟ ซี ดูความสวยงามขององค์ปู่นะครับ เหลืองอารามเลยนะครับผมอืมนี่มันมีรถป้าคำใสนะครับถึงกลับ เสียงธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ ที่วังปู่ปาริจิต ฝั่งนี้ก็ มืดหน่อยนะครับ ฝั่งด้านตรงข้ามเนาะ ไม่มีไฟ ฝั่งปู่ก็จะมีไฟ มีโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ นี่ให้ เอฟ ซี ดูความสวยงามนะครับ ประตูก็ล็อกหมดแล้ว ทุกด้านนะครับ ทุกทิศทุกด้าน ดูความสวยงามไกลๆ ก็เดี๋ยวช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า ช่วงเช้าก็จะให้ดูบรรยากาศสวยๆ ที่ลานปู่นะครับ เดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี นะครับ นี่เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ บรรยากาศ ตรวจเวรตรวจยาม ยามค่ำคืน ตรวจความเรียบร้อย ก็เดี๋ยวลุงพันธุ์เนาะ เห็นลุงพันธุ์ว่าจะมาไลฟ์สด ลุงพันธุ์ว่าจะมาไลฟ์สดที่หน้าลานปู่อยู่นะครับ ก็ฝาก ติดตามนะครับ ไทยบ้านนอกนะครับผม ไทยบ้านนอก YouTube เราก็เข้าบ้านพักผ่อนกันหมดแล้วนะ เมื่อกี้ก็คึกคักนะครับที่ครัวกลาง บรรยากาศ คึกคัก ช่างใหญ่ก็เข้าบ้านละ ท้องฟ้า ดาวเยอะนะครับ ดวงดาว บ้านของช่างใหญ่ ก็ต่อเติม ฝั่งนู้นนะครับฝั่งตรงที่จะทำครัวนู้นสวยมากนะครับ ตอนที่ยังไม่กลับตอน วันอาทิตย์ก็ยังไม่แล้วเสร็จเนาะงานฉาบ ตอนนี้งานฉาบก็แล้วเสร็จ เรียบร้อยนะครับสวยงาม เลยทีเดียวเชียว บรรยากาศที่หมู่บ้านนะหมู่บ้าน YouTube เรา ก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศ ล่าสุดก็ฝาก ท่านนะเป็นกำลังใจให้กับช่างใหญ่นะครับแล้วก็ป้าแต๋นนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามป้าแต๋น Channel โมนโอม Channel นะครับให้ถึงหนึ่งแสน subscribe นะครับผม นี่ก็เดี๋ยวลงคลิปเสร็จนะ ลงคลิปเสร็จก็จะขนของนะครับเข้าบ้าน ลุงพันธุ์เนาะมานอนที่บ้านลุงพันธุ์นะครับ บรรยากาศสดๆเรียวๆนะครับเท่านี้ก่อนนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะครับทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel นะครับผม ฝากติดตามทั้งสองช่องทางนะครับ ซึ่งเอ็มก็ทำแค่สองช่องทาง TikTok ไม่ได้ทำนะครับ TikTok ทำยังไม่เป็นเนาะยังไม่ได้ศึกษา อนาคตก็ไม่แน่นอนนะครับอาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้เนาะก็รอติดตามแล้วกัน เบื้องต้นเอาแค่สองช่องทางสองแพลตฟอร์มก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม